หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
สวัสดีครับ ผม นายวิทยวัฒน์ เอื้อนไทยสงฆ์ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเมืองไผ่หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ก็ ขอ นำเรียนนะครับ แล้วก็ แจ้งให้กับทุกท่านนะครับ ได้รับทราบว่า หลังจากที่บ้านเมืองไผ่นะครับ หมู่ที่ 4 เมื่อปี 2561 นะครับได้รับรางวัล นะครับ ระดับยอดเยี่ยมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในการเป็นหมู่บ้านชุมชนคาร์บอนต่ำสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน หรือเป็นหมู่บ้านคัดแยกขยะที่ต้นทาง หรือหมู่บ้านสิ่งแวดล้อม นะครับ คำว่าหมู่บ้านสิ่งแวดล้อมก็คือการบริหารจัดการขยะที่ต้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขยะ ทั้ง 4 ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไป ขยะ อินทรีย์หรือ ขยะอันตรายนะครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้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 นอ
ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็ขอ นำเสนอว่าตรงนี้เป็นสถานที่ปลูกผักอินทรีย์ หรือเขาเรียกว่ากลุ่มปลูกผักอินทรีย์วิถีเตราะเมืองไผ่นะครับ เป็นสถานที่เนื้อที่กว่า4 ไร่นะครับตรงนี้จะเป็นเกาะในเป็นกลางแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 24 ไร่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกผักจริงนะครับ ประมาณ 4 ไร่ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ได้มีการแบ่งเป็นล็อกนะครับ แบ่งเป็นล็อกให้แต่ละคนสมาชิกนะครับ ที่มีใจรักในการปลูกผักจริงๆนะครับ ได้มาเลือกล็อกตนเองนะครับ ในการปลูก ซึ่งแต่ละคนก็ได้มีการไปอบรมมานะครับ ไปดูศึกษาดูงานมา แล้วก็เขาก็จะมีความคิดในการปลูกผัก ซึ่งจะให้ซ้ำกันหรือ เหมือนกันน้อยมากๆนะครับ เพราะมันจะเป็นเหมือนตารางในการปลูกผักนะครับ ทีนี้ สถานที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ทุกคนเป็นเหมือน บ้านหลังที่สองของตนเอง ทำไงนะครับ ถึงบอกว่าให้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง นะครับ เพราะว่ายามเช้า ยามเย็นนะครับ ทุกคนก็จะมาอยู่ที่แปลงผัก เช้ามาดูผักเก็บผักตอนเย็นก็มารดน้ำผัก ทีนี้หลังจากที่เราได้การสนับสนุนนะครับหลายๆด้านจากหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นผ้าสแลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ อำเภอนะครับ พัฒนาชุมชนอำเภอชุมพลบุรีในการร่วมสนับสนุน แล้วก็ อบต.เมืองบัวนะครับในการร่วมสนับสนุน แล้วก็เป็นทางด้านสจ.ในการร่วมสนับสนุนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสมาชิกกลุ่มปลูกผักเองนะครับ ในการร่วมระดมทุนช่วยกันนะครับ ทำโครงสร้างตัวนี้มุงผ้าสแลนเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อ มุงกันแสงแดดในการปลูกผักฤดูร้อน นะครับ แล้วตรงนี้ทุกคนก็จะมาดูผักตนเองตลอดทั้งวันเข้าออกอยู่ตลอดทั้งวันไม่เงียบเลยนะครับ แล้วก็จะมีแหล่งน้ำก็จะมีปลาเยอะนะครับ เป็นธรรมชาติก็เอาผักนี่แหละที่เหลือนะครับ เศษผักไปโยนให้ปลากินนะครับ แล้วก็เอาเศษผักนี้มาทำเป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ มาเพื่อรดผักอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็เลย เป็นคำว่า วิถีชีวิตสร็อกเมืองไผ่ คนผักปลาอยู่ตามประสาสร็อกกราวครับ
สาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียง